เคยได้ยินคำว่าประตูแดงไหมคะฮันแน่อย่าจำสับสนกับลิฟต์แดงนะคะวันนี้พี่จะพามาที่วัดบางแพรกใต้อำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีค่ะที่นี่มีประตูแดงที่เราจะพูดถึงในวันนี้ค่ะประตูแดงใช้ทำอะไรว่ากันว่าประตูแดงแห่งนี้ไว้ขนศพของนักโทษที่ถูกประหารจากเรือนจำบางขวางค่ะลักษณะประตูจะเป็นประตูบานเล็กๆทาสีแดงสดเมื่อนำศพออกจากประตูแดงแล้วก็จะนำมาไว้ในที่เก็บศพซึ่งห่างจากประตูเพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้นบางคนก็เรียกประตูแดงแห่งนี้ว่าประตูผีสมัยก่อนการประหารชีวิตจะใช้การยิงและยังไม่มีการขอพระราชทานอภัยโทษค่ะก็จะมีศพของนักโทษประหารออกมาจากทางประตูแดงบ่อยครั้งเมื่อเก็บไว้นานก็จะมีการล้างป่าช้าสักทีจนกระทั่งวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก การประหารชีวิตเปลี่ยนมาเป็นการฉีดสารพิษแทนประตูแดงจึงถูกใช้ลดลงค่ะตอนที่พี่มาประตูแห่งนี้จึงคล้ายกับประตูปิดตายที่ไม่ได้ใช้งานแล้วแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วัดบางแพรกใต้ได้รับการประสานงานจากเรือนจำกลางบางขวางเพื่อนำศพคุณซีอุยมาชาปนกิจที่นี่ค่ะซึ่งนับว่าเป็นวันแรกในรอบ ยี่สิบ ปีที่ทางราชทัณฑ์ได้จัดให้มีการชาปนกิจศพนักโทษประหารที่ไร้ญาติค่ะเราทุกคนก็ได้แต่หวังว่าประตูแดงแห่งนี้จะไม่ต้องถูกนำกลับมาใช้อีกนะคะ